โอ้ my god ซีซั่นใหม่มาแล้ว ไปดูดีกว่าหน้าตาเป็นยังไง ฤดูกาลแห่งการแห่งการซ่อมแซมด้วยแสง has been ภารกิจสำคัญได้เริ่มขึ้นเบื้องหลังรูที่ปิดอยู่ของกุสมบัติแห่งปัญญา ภารกิจที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ ค้นหาผู้แนะนำการซ่อมแซมด้วยซ่อมแซมด้วยแสงและเผชิญกับอ่านไม่ทัน ค้นพบภารกิจใหม่ ก็ทำให้ทำให้สมอ่านไม่ทันอีกแล้ว ไม่อ่านและข้างล่างเนี่ย ขึ้นไว้แล้วก็ลงแล้วก็ลงไว้ด้วย ไปทำ quest ดีกว่า วาร์ปไปที่สถานที่ สวยมากแต่ลึกลับ เหลือเชื่อมากว่าจะมาวันศุกร์นะเนี่ย นึกว่าจะมาวันจันทร์ บินไปแสงไฟเลยเนี่ย หมุนอุ้ยๆด้วย น่ากลัวชะมัด เปิดตัวอย่างน่ากลัว Power Ranger ไปอะ Power Ranger ปะเนี่ย เปิดตัวอย่างอลังการเลย ทำไมมันเปิดตัวนานจัง แล้วต้องนั่งตรงไหนเนี่ย นั่งคนเดียวก็ได้นี่ <coughs> แล้วว่าคลิปนี้สิบนาทีเนี่ยแหละ โคมไฟชำรุด นี่ collab หรือว่าหรือว่า original เนี่ย ดูเหมือน collab แต่ไม่ใช่ รับ quest ข้างล่างขอไม่อ่านดีกว่า มัน มันหายไปไว เสร็จแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย หรือว่ามันต้องซ่อมแซมอีก แต่เราพิสูจน์ไม่ได้ ว้าว โอเค กลับมาแล้ว จบเควสดีกว่า แล้วเควสมันจะยาวกว่านี้ ชุดซีซั่นนี้ค่อนข้างที่จะออกแนวนินจานิดนึง ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย รับหัวใจ ดูซิสปิริตมีท่าใหม่ไหม ท่าน่าจะไว้ใช้กับเพื่อนนะ ดูจากสัญลักษณ์ท่ามันมีสองคน อันนี้ชวนกันมาหมุนหมุนหมุนเหมือนจะไว้ใช้กับเพื่อนเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งอีกต้องติด เอาพี่สาวคนนี้ดีกว่า ปรบมือเหรอ ดูไม่ทัน ลองดูหน่อยดีกว่า ปรบมือแบบเล็กน้อย ไม่ได้ปรบมือเยอะมาก อันนี้ท่าซุบซิบนินทา สรุปท่าที่ใช้ได้คนเดียวมันมีแค่ท่าเดียวเดี๋ยวนี้ ที่เราก็ไว้ใช้กับเพื่อน อ่าทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกเป็นที่ทั้งหมด แค่นี้ทุกคนก็จะได้ดูคลิปใหม่ๆจากเราและทีมงานให้มันจะเกิดประโยชน์ขึ้นมาอย่างแน่นอน เพื่อยื่นคนรับของคนของคนคนอื่นๆในคอมเมนต์ได้ด้วยส่วนคลิปนี้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย โดยท่าปรบมือแบบเบาๆ